น้องกวินตัดผมหน้าม้าน่ารัก ลูกชายเช็คอินภาพไปเที่ยวบ้านศรีริต้าศรีริต้าเจนเซ่นคุณแม่คนสวยมีความน่ารักของน้องกวินลูกชายสุดที่รักมาฝากแฟนๆกันอยู่เรื่อยๆเรียกว่าทำเอาคนเป็นพ่อเป็นแม่ภูมิใจไปด้วยกับพัฒนาการของลูกชายและความน่ารักของน้องกวินกับลุคล่าสุดที่ตัดผมหน้าม้าเต่อทำให้หน้าตายิ่งดูน่ารักแบ๊วๆไปอีกซึ่งภาพเซตนี้ของน้องกวินนั้นถ่ายกับมุมสวยๆที่บ้านของศรีริต้ากับแคปชั่นว่ามาเที่ยวบ้านหมามีครับทำเอาพี่ป้านาอาเข้ามาคอมเมนต์เสียงเดียวกันเลยว่าน่ารักมากๆน้องแบ๊วกวินโตเป็นหนุ่มแล้วนะน่ารักเกินไปแล้วหนุ่มน้อยกวินตอนนี้เหมือนคุณแม่มากเลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ